<laughs> อะไรอะ เขิน โอ้ยรู้สึกไม่ชินค่ะ รู้สึกเขิน <laughs> จริงๆจัดเต็มทุกครั้งนะคะนี่เป็นไง แต่ว่าวันนี้ก็เตรียมสิ่งพิเศษมาอยากให้ทุกคนแบบรอดูอะไรเงี้ยค่ะ โต๊ะริมนะคะตอนนี้ แล้วก็ฝนตกในใจ ใจมันหายของน้องแพซันนะคะ ก็ City of Star นะคะ แล้วก็ อะไรอีกดี แล้วก็เพลงละเองนะคะรักไม่ยากค่ะ รอให้เธอบอกค่ะ One and Off นี่ สุนัขหรือแมวสุนัขค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ภูเขาค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ พริกน้ำปลาค่ะ กลางคืนค่ะ จับมือค่ะ โทรคุยค่ะ ถูกจีบค่ะ เก็บเอาไว้ค่ะ ซาร่าขวบค่ะ เขิน เรากำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่เป็นของตัวเองนะคะ เพลงล่าสุดเนาะ ความพิเศษอยู่ตรงที่เพลงนี้เราเป็นคน produce เหมือนเดิม แล้วก็อาจจะแบบว่ามีส่วนร่วมใน MV มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ รอติดตามนะคะ